สวัสดีครับ Bearzeed Cooking กับช่วงพ่อครัวหัวไข่นะครับ วันนี้มากับเมนูข้าวผัดคลุกกระเพราไก่ย่างนะครับ เป็นไก่ย่างที่หมีซีดเนี่ยซื้อมาแล้วเหลือนะครับ เหลือมาจากการกินข้าวเหนียวไก่ย่างนะครับ เลยเอามาแปลงเป็นเมนูผัดกะเพราคลุกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าทำอย่างไรกันบ้างนะ ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับ จากนั้นเราก็เอาเนื้อไก่เนี่ยมาหั่นนะครับ ให้เป็นชิ้นๆ และใส่พริกกระเทียมตำลงไปนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าไปแบบนี้เลยนะครับ ช่วงที่ผัดนี่จะบอกว่าจามไปหลายรอบเลยนะครับ เพราะว่ากลิ่นฉุนมากๆเลย แต่ว่าเชื่อว่ารสชาติต้องแซ่บแน่ๆเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอกไข่ไก่ใส่ลงไป วันนี้เราจะใส่ไข่ไก่ลงไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความอร่อยให้กับข้าวของเรานะครับ ทำการเกลี่ยๆไข่ออกให้ทั่วๆแบบนี้นะ จากนั้นก็รอให้ไข่เซ็ตตัวสุกสักครู่หนึ่งนะครับ โอ้จะบอกว่าตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าไข่เนี่ยจะเริ่มเซ็ตตัวสุกแล้วนะครับ จากนั้นให้ใส่ข้าวสวยลงไป นี่ข้าวสวยของผมใช้ประมาณ สองที่นะครับ กระทะนี้กินได้สองคนนะ จากนั้นทำการปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมครับ ซีอิ๊วหวาน ซอสปรุงรส น้ำตาลทรายครับ แล้วก็ผงปรุงรสอีกเล็กน้อยนะครับ จากนั้นทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ทำการผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ ให้สีของข้าวเนี่ยสวยเสมอกันนะครับ ผัดตลบไปตลบมานะครับ กลับไปกลับมาแบบนี้ได้เลยนะ ช่วงที่ผมผัดอยู่นี้ผมก็จะใช้ไฟกลางๆนะครับ ไม่อยากใช้ไฟแรงมาก เพราะว่ากลัวข้าวเนี่ยจะไหม้นะครับ แล้วก็ติดกระทะนะครับ นี่ดูเหมือนสีจะเสมอกันแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราผัดข้าวคลุกกันให้เข้ากันเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ใบกระเพราลงไปครับ ถ้าเพื่อนๆชอบทานใบกระเพราเนี่ย สามารถใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่วันนี้ใบกะเพราของเราเป็นใบขนาดกลางๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะ แล้วก็หอมมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เมนูข้าวกะเพราไก่ย่างคลุกของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ โอ้โห น่ากินมากๆเลย ขนาดพากย์เสียงไปเนี่ยยังต้องกลืนน้ำลายเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเมนูข้าวกะเพราไก่ย่างคลุกนะครับ ที่มานำเสนอในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดูนะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cooking Show กับช่วงพ่อครัวหัวไข่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีแรงทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปกินเมนูนี้ก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ